ตัวโทรศัพท์มือถือ Sharp Aquos R8 และ R8 Pro โทรศัพท์มือถือเรือธงกล้อง Leica ที่จะมาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 240 Hz และขุมพลัง Snapdragon 8 Gen 2 ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Sharp เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ Aquos R8 และ R8 Pro ซึ่งจุดเด่นของมือถือรุ่นนี้ก็คือค่า refresh rate ที่ให้มาถึง 240 Hz และกล้องหลังเป็นแบบ Leica ที่ขายในประเทศญี่ปุ่นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ R8 ก่อนรุ่นแรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความเบาบางสะดวกสบายพกพาง่ายนะครับกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68 มี 2 สีคือสีฟ้าแล้วก็สีครีม ตัวนี้หน้าจอเป็น Pro นะครับ IGZ OLED นะ 6.39 Full HD Plus แล้วก็จะมีในส่วนของความสว่าง 1,300 nit ติดตั้งกล้องหน้านะครับ เป็นติ่งทรงหยดน้ำนะครับ refresh rate 240 Hz ตัวนี้เนี่ยมีค่า refresh rate ที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียว ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 8 Gen 2 ให้ RAM มา LPDDR5X 12 GB ROM UFS 4.0 นะครับ 256 GB แบตเตอรี่ 4,570 มิลลิแอมป์ Android 13 นะครับ Dolby Vision Dolby Atmos Micro SD card ได้สูงถึง1 TB ตัวนี้ไม่มีรูหูฟัง 3.5 มิลมาให้นะครับ และในส่วนของกล้องนะ ตัวนี้ให้กล้องหลังมา 2 ตัวครับ เป็นของ Leica Hector นะครับ โดยมีเซ็นเซอร์ขนาด 1 ต่อ 1.55 นิ้วความละเอียด 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide ถ่ายภาพมุมกว้าง 120 องศา 13 ล้านพิกเซล HDR AI Auto Focus Eye Focus นะครับ ต่อไป R8 Pro บ้างตัวนี้เนี่ยจะใช้ Snapdragon ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในส่วนของหน้าจอก่อนแล้วกันนะ 240 Hz นะครับ หน้าจอ 6.6 นิ้วใหญ่ขึ้นนะครับ ความสว่างไปได้สูงถึง 2,000 nit แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ สีที่วางจำหน่ายมีสีดำเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มีกล้องหลังขนาด 1 นิ้วนะครับ 47 ล้านพิกเซลของ Leica Summaritsa Micro นะครับ Depth Sensor 1.9 ล้านพิกเซล Ultra Wide หรือ Telephoto ก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android ที่จะมีการอัปเดตต่อจากนี้เนี่ยถึง 3 เวอร์ชันทีเดียว ความปลอดภัยถึง 5 ปี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจและวางขายในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย